สวัสดีครับพบกันใหม่อีกแล้วในช่วงกินแหลกแหวกแนวสไตล์เชฟวอลเตอร์ที่ไปเมืองจีนมานี่นี่ยจริงๆแล้วนี่นี่ยมันจะมีอีกเมนูนึ่งยังไม่ได้ปอกเล่าให้ทั้งผู้ชมฟังเลยนั่นก็คือว่าสตูปลาแหมปกตินี่เนี่ยนะ คนไทยนี่นึกถึงสตูก็ที่นึกถึงสตูหมูสตูวัวแต่ั้นเมนูวันนี้ที่มาฝากท่านผู้ชมนี้เราเรียกว่าสตูปลากุยย้ยหยางคานินี่เองเรามาดูส่วนผสมจะมีอะไรบ้างครับปูอัดคานิคาน,นิปลากระพงคิมจิกระเทียมฝนเห็ดหูหนูสดน้ำสต๊อกขิงฝนหอมแดงพริกแห้งเกลือพริกไทยปน่นแป้งมันสำปะหลัง น้ำมันพืชซีอิ๊วขาวน้ำตาลกรวดเหล้าจีนผักชีฝรั่งพอได้ที่กระเทียมลงไปทั้งหมดกระเทียมฝนขิงฝนหอมใหญ่ลงไปทั้งหมดเป็นเม็ดเลยนะครับพริกแห้ง เท็ดหูนูดำหอมได้ที่กิมจีลงไปน้ำสต๊อกก็ควรลงแล้วแต่เวลานี้นะเราก็จะปรุงด้วยนะครับปรุงด้วยซีอิ๊วขาวเกลือเล็กน้อยพริกป่นความร้อนของพริกป่นกับความร้อนของขิงลงไปผสมก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งนะครับ มันเดือดก่อนอันนี้นะีปล่อยให้มันเดือดสักนิดนะครับเพราะว่ารสชาติแต่ละอย่างอันนี้มันจะออกมานะฮะทั้งเปรี้ยวเค็มหวานตอนนี้นะี่นะปั๊บเริ่มเดือดแล้วนี่นะสิ่งที่เราจะลงไปนี่ก็คือน้ําตาลโกรดของเราผักชีเลื่อยปูอัดคานิคานิปลากะพงลงไปโอ้ยปลาลงไปดี เกูเช่นเคยในท้ายรายการเนี่ยนี้ก็จะมีข่าวดีมาฝากท่านผู้ชมทุกครั้งเลยนะครับถ้าเผื่อต้องการตำราอาหารต่างๆนานาเพื่อสุขภาพทางนั้นเลยคิดไม่ออกทำไม่ถูกแชร์วอเตอร์จัด กรุณาช่วยส่งซองเปล่านะครับ6คูณ9นิ้วเขียนชื่อที่อยู่ตัวเองส่งไปที่ที่อยู่ดานข้างล่างนี้นะครับอย่าลื่นติดสแตม5บาทสําหรับทุกๆหนึ่งแลมที่ท่านคอไว้แล้วลูกทีมของเราจะจัดส่งให้กับท่านถึงหน้าครัวเลยนะครับแล้วสาหรับท่านผู้ชมแน่ที่สนใจเรียนทําอาหารปรีสถาบันเดวีสกูลเป็นสถาบันการสอนศิลปะอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับแท้ๆนะครับกรุณาพิมพ์ส่ง415 5556สี่สิบ่านแรกที่พิมพ์ส่งเข้ามาที่ t เดอะวี o o ูนี้จะได้เรียนฟรีีรพิมพ์ส่งดูนเลยนะครับแม่วันนี้คงหมดเวลาแล้วพบกันใหม่ที่อาทิตย์หน้านะครับดูสิว่าเราจะแวกแนวไปที่ไหนอีกนะครับในช่วงกินแหลกแวกแนวสไตล์เชฟอลเทอร์เฮ้ยสนับสนุนโดยปูอัดคาร์นิเฟมร์ี่ family, ต้นตำรับแทๆ้ๆเฮ้ วาซาบิสดวาซาบิแท้ต้องวาซาบิโอเท่านั้น